สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับที่ซื้อมาเป็นครั้งที่ 2 นะผม นั่นก็คือมีดพับสำเนาของยี่ห้อ CRKT นะผม รุ่น CR5390 นะผม ก่อนหน้านั้นผมก็เคยซื้อมาเล่มหนึ่งครับผม แต่ว่าพอดีมี ท่านผู้ชมขอซื้อไปนะผม ในราคาประมาณสัก 350 บาท ผมก็เลยขายไปแล้วผมก็ สั่งมาใหม่ผมก็อาจจะ ได้ราคาก็ประมาณสัก 300 ต้นๆนะผม สำหรับมีดพับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นมีดพับขนาดเล็กครับผม เหมาะแก่การพกพานะผมรูปทรงสวยงามนะผม ระบบเปิดก็จะเป็น thumb hole นะผมสามารถเปิดโดยใช้ thumb flick นะผม หรือไม่ก็อาจจะเป็น นิ้วกลางครับผม reverse flick ครับผม แต่อาจจะ แคบไปหน่อยผมตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ ตัด ช่องไว้นะผม มีช่องเฉพาะด้านนี้ด้านเดียว เวลาเปิดก็อาจจะ รูแคบไปนิดนึง แต่ก็สามารถเปิดได้ผม ตัวด้ามก็ทำจากพลาสติกนะผม ก็ มี texture นะผม ไม่ถึงกับเรียบนะผมขรุขระ เล็กๆนะผม ด้านท้ายก็เป็น โลหะนะครับผม back spacer สีน้ำเงินนะผม น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือไม่ก็สแตนเลสนะผม ก็มีคลิปนะผมเป็น dip carry pocket clip นะผมเป็น inset นะผม dip carry pocket clip นะผมมีรูร้อยเชือกด้านท้ายด้วย งานการผลิต ก็ดูดีนะผมถึงแม้จะเป็นสำเนานะผม คลิปก็สามารถย้ายตำแหน่ง ได้ด้วยนะผม สำหรับเหล็กที่ทำในมีดเขาก็ระบุว่าเป็น 8CR นะผม และที่เขาโฆษณาขายนะผม แต่ ที่ตัวมีดระบุเป็น ก็ไม่ได้ระบุครับผมระบุแต่ชื่อรุ่น 5390 นะผม เขาบอกว่าเป็น 8CR นะผม การเจียก็จะเป็น flat grinding นะผม ค่อนข้างสูงทีเดียวเกือบเต็มใบนะผม รูปทรงก็เป็น drop point นะผม รูปทรงใบมีดก็ดูสวยงามดีครับผมปลายแหลมนะผม ก็เป็นมีดที่เหมาะกับการพกพาเป็น EDC นะผม ใช้งานทั่วไปได้ ดีนะผม เดี๋ยวเรามาวัดขนาดคร่าวๆกันอีกทีหนึ่งนะผม ก็ความยาวโดยรวมนะผมก็ประมาณ 16 เซนติเมตรครับผม 16.5 เซนติเมตรได้ผมความยาวเฉพาะใบมีดก็ ถึงคมมีดก็ประมาณสัก 6.5 ผม 6.5 เซนนะผมถ้าว่าเต็มใบก็ 7 เซนประมาณนี้ผม ความกว้างก็ประมาณ 2.7 นะผมใบมีด สันหนาก็อยู่ประมาณสัก 3 มิลได้ครับผม เฉพาะด้ามอย่างเดียวก็ประมาณ 9 นะผม 9 เซนครึ่งครับผม มาทดสอบการคมโดยการปาดกระดาษบางดูนะผม คมกริบเลยนะผม นี่ครับผมเล่มนี้ เล่มต่อมา ก็คมนะผมทั้งสองเล่มนะผมเห็นไหม ตัดกระดาษบางได้คมกริบเลยผมทั้งสองเล่มนะผม สรุปแล้วผมมีดพับ CRKT เล่มนี้ผม 5390 นะผมเล่มนี้ ก็ ในร้านค้าประเทศไทยเรานะผมร้านค้าของเมืองไทยเราเขาตั้งราคาไว้ถึง650 บาท แต่ผมซื้อมาได้ก็อยู่ประมาณตีว่า300 บาทก็แล้วกันนะผม ก็ ถึงแม้จะเป็นสำเนาผมแต่ดูคุณภาพการผลิตดูวัสดุอะไรดูสวยงามดูเรียบร้อยดีนะผม เหมาะแก่การพกพาเป็น EDC ประจำวันของเรานะผมหรือ ติดตัวไปออฟฟิศที่ทำงานทำนั่นทำนี่ได้ผมเพราะว่ามันเป็นมีดพับขนาดเล็กและก็ดูสวยงามดีครับผมดู โอเคเลยครับผม ส่วนที่ซื้อมา2เล่มก็เพราะว่าชอบนะผมมันสวยงามเพราะว่าเล่มก่อนมีคนขอซื้อไปแล้วผม ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก2ก็ไม่แน่นะผมเผื่อมีใครมาขอซื้อหรือว่าเพื่อนมาเห็นอาจจะชอบหรือจะขอซื้อไปอย่างนี้ก็ เผื่อไว้นะผม เพราะบางที มันอาจจะขาดสต็อกหรือของหมดทำนองนี้ครับผมเพราะว่าค่อนข้างพอใจครับผมกับราคาขนาดนี้ กับคุณภาพขนาดนี้นะผมถึงแม้จะเป็นสำเนาก็ตาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดูมีดพับที่ซื้อครั้งเป็นครั้งที่2นะผม CRKT CR 5390 ไว้เพียงแค่นี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ